สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับแอดมินเม้งโชเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอล FA คัพรอบที่ 4 นะครับซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเราเปิดแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของดูบูเบิร์สคาร์ดิฟซิตี้นะฮะทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับโดยคู่นี้แข่งกันวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมตามเวลาประเทศไทยก็คือทุ่มตรงนะครับส่วนแอดมินไม่พร้อมเป็นผู้นำเชียร์นะครับแต่ว่าแอดมินจะตัดคลิปไฮไลท์คู่นี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหลังจบเกมนะครับก็อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ชมไฮไลท์คู่นี้นะครับ โดยวันนี้นะฮะมีอะไรกันบ้างวันนี้ก็จะมีบทวิเคราะห์คู่นี้สภาพความพร้อมของคู่นี้และก็11รายชื่อที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับจากทาง เว็บไซต์ ของสื่อเมืองนอกนะครับในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับก็มีลุ้นนะครับในการเปิดตัวนักเตะใหม่ที่เพิ่งปิดดีลคว้าตัวมาได้นะครับนั่นก็คือลุยส์ ดิอาซซึ่งตอนนี้ตัวเขาอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยพอจอยได้ทวีตนะครับว่ามีโอกาสเลยนะครับที่จะได้ลงเล่นหรือว่าเปิดตัวนัดพบกับ คาร์ดิฟซิตี้ในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 4 นี้นะครับก็มาลุ้นกัน ฉะนั้นต้องมารอดูนะครับว่าบอสจะส่งลงไหมนะฮะซื้อใจบอสนะครับ อ่ะเราเริ่มต้นกันที่เรื่องของ สถานการณ์ล่าสุดนะครับต้อง ไปดูผู้มาเยือนนะครับนั่นก็คือ The Bluebird Cardiff City ของกุนซือหนุ่มนะฮะสตีฟมอริสัน โดยณตอนนี้ล่าสุดนะครับ The Bluebird Cardiff City เนี่ยสุ่มเสี่ยงเหลือเกินท่านผู้ชมสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นนะฮะหรือว่าลดชั้นนั่นเองนะฮะเพราะณตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนในลีก The Championship นะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 20 นะครับโดย 5 นัดหลังสุดของพวกเขานั้นนะครับ แข่งไป 5 นัดชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับซึ่งล่าสุดนะครับเปิดออกไปเยือนนะฮะชนะเบอร์ลี่มา 1-0 ขออภัยบาร์นสลีย์มา 1-0 นะครับแล้วก็ นัดก่อนหน้านั้นก็ เปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มา 2-1 ชนะ 2 นัดรวดคือพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมเลยนะฮะมาเล่นกับลิเวอร์พูลนะครับที่แอนฟิลด์แต่ในช่วงก่อนหน้านั้นก็แพ้ 2 นัดรวดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเสมอ 1-1 กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ซึ่งถ้าหากมองกันนะตอนนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์สุ่มเสี่ยงเหมือนกันที่จะโดนตกชั้นนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่อาจจะทิ้งถ้วย FA คัพและ ต้องมาเอา ดีในเรื่องของการลุ้นนี้การตกชั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ถือได้ว่าถ้าเป็นฟุตบอล FA คัพมันมีอะไร ที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่ามันจะมีทีมเล็กๆสามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆได้ในทุกๆปีนะครับซึ่งที่เขาเรียกกันว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นั่นเองนะฮะฉะนั้นลิเวอร์พูลของเราก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับก็มี สมาธิมีสติเข้าไว้นะครับนี่คือสถานการณ์ของคาร์ดิฟซิตี้นะฮะของกุนซือสตีฟมอริสัน เรามาดูของเรากันบ้างท่านผู้ชมนั่นก็คือลิเวอร์พูลนะฮะ สถานการณ์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะตอนนี้เนี่ย เรียกได้ว่าดีขึ้นนะฮะหลังจากที่นัดล่าสุดเรานั้นเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้ 3-1 นะฮะในการไปเยือนนะครับตอนนี้ในการลุ้นแชมป์ก็มี เรียกได้ว่าโมเมนตัม มาทางฝั่งเรานิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ยังคงค่อนข้างยากอยู่นะครับแต่ในทางทฤษฎีหรือว่าปฏิบัติก็ยังคงเป็นไปได้โดยณตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราอยู่อันดับที่2นะครับแข่งไป22นัดมี48แต้ม ซึ่งตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่9แต้มนะครับแต่ว่าเราแข่งน้อยกว่า1นัดโดยมีนัดตกค้างที่จะต้องเปิดบ้านที่แอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับฉะนั้นถ้าหากชนะจะเหลือช่องว่างอยู่6แต้มและเราก็ยังมีนัดที่จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับที่เอติฮัดสเตเดียมถ้าหากเก็บได้อีก3แต้มช่องว่างก็จะเหลือแค่3คะแนนและแข่งเท่ากันนะครับ ฉะนั้นล่ะตอนนี้มันแน่นอนนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับโลกของฟุตบอลนะครับนี่คือสถิติขอไปนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับของทั้งสองทีม ต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องของสถิติ head to head นะครับท่านผู้ชมของลิเวอร์พูลและคาร์ดิฟซิตี้นะครับซึ่งต้องย้อนกลับไปนะฮะ6นัดหลังสุดที่พบกันนะครับซึ่งแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลถ้วยนะฮะโดย6นัดหลังสุดนั้นเราไม่เคยแพ้ให้เลยนะครับเรียกได้ว่าเก็บผลชัยชนะถึง5เกมนะฮะโดยหลุดไปเสมอแค่นัดเดียวแต่ว่า เป็นฟุตบอลถ้วยในศึก EFL ครับหรือว่าคาราบาวคัพนะฮะในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 นะครับซึ่งนานมาแล้วนะครับเสมอ 2-2 แต่ในการดวลจุดโทษเราชนะไปนะครับในยุคนั้นนะฮะต้องบอกว่ายุคนั้นย้อนกลับไป เป็น 10-20 ปีเลยนะฮะ นี่คือ สถิติ 6 นัดหลังสุดที่เจอกับ The Bluebird Cardiff City นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูเรื่องของสภาพความพร้อมหรือว่าสภาพทีมนะฮะ ก็เจ้าบ้านนะฮะลิเวอร์พูลของเราจะไม่มีนักเตะนะครับก็คือเดวัคโอลิกี้นะครับตอนนี้ แหล่งข่าวนี่ก็ยังไม่ได้ confirm ว่าจะกลับมาในนัดไหนนะครับคือบาดเจ็บนัดตั้งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเจอเอซีมิลานนะครับบาดเจ็บยาวเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามหาเทพจะมาตอนไหนนะครับก็ยังต้องรอต่อไป ส่วนอลิสันเบเกอร์แล้วก็ฟาบินโญนะครับไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าไปทำภารกิจในการช่วยทีมชาติบราซิลนะครับในการสู้ศึกฟุตบอลโลกนะครับไม่มีก็จะได้โอกาสพัก ส่วนนักเตะที่ลุ้นนะฮะนั่นก็คือหลุยส์ดิอาซนะครับตอนนี้อยู่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับแล้วก็ลงทะเบียนเป็นนักเตะลิเวอร์พูลแล้วนะครับ แหล่งข่าวนะครับพอจอยบอกว่าได้ใบอนุญาตการทำงานแล้วนะครับแต่ต้องซื้อใจบอสนะครับว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่านะครับ ก็มีโอกาสนะครับถ้าหากได้ซ้อมกับทีมก่อนสัก1ครั้งก็มีโอกาสจะได้เปิดตัวนัดเจอกับ ทางฝั่งของคาร์ดิฟซิตี้นะครับเปิดตัวนะฮะ ก็รอลุ้นกันนะฮะลุยส์ ดิอาซส่วนนักเตะ2คนที่กลับมาถือว่าเป็นข่าวดีก็คือฮาวิเอเลียตและก็ติโกอาคันตรานะครับหายจากการบาดเจ็บแล้วนะครับแล้วก็ฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกทั้ง2คนเลยนะฮะนี่คือข่าวดี ส่วนนักเตะที่ ไม่พร้อมลงเล่นก็คือซาร่ากับมาเน่ซึ่งติดภารกิจรับใช้ทีมชาติของตัวเองในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับซึ่งซาร่านั้นพาทีมชาติอียิปต์เข้าชิงนะฮะส่วนมาเน่ก็พาทีมชาติ เซเนกัลเข้าชิงกับซาร่านั่นเองนะพบกันโดยจะแข่งขันกันนะครับระหว่างทีมชาติอียิปต์กับเซเนกัลนัดชิงชนะเลิศวันอาทิตย์นะครับมันตรงกับลิเวอร์พูลนะครับฉะนั้นไม่มี2คนนี้แน่นอนนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะฮะอย่างเช่นนาบีเกต้านะครับพร้อมแล้วนะฮะ is back พร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกนะฮะตอนนี้ก็ อาจจะได้เคาะสนิมนะฮะในช่วงของ ตัวสำรองนะครับบนมานั่งตัวสำรองส่วน ตำแหน่งอื่นๆนะฮะอย่างเช่นฮาวิเลียตกลับมาแล้วนะฮะพร้อมเป็นตัวเลือกแล้วก็เคลเลเฮอร์จะได้เป็น มือหนึ่งแทนอลิซงเบเกอร์นะครับแล้วก็ติโก้ is back นะครับพร้อมลงเล่นนะครับ นี่คือสถานการณ์ลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับเราไปดูผู้มาเยือนนะฮะของกุนซือสตีฟมอริสันนะครับ โดยสภาพทีมณตอนนี้นะฮะจะไม่มี3ผู้เล่นนะครับ ที่ไม่สามารถลงสนามได้ก็จะมีโคดี้รามานส์นะครับแล้วก็ ชอนส์มอริสันอีกคนหนึ่งก็จะเป็นรูบินส์คอร์วิลนะครับไม่มีแน่นอน3คนนี้นะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆพร้อมลงเล่นทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะมาเจอลิเวอร์พูลเนี่ย พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมนะครับหลังจากชนะมา2นัดหลังสุดในลีกเก็บไป6แต้มนะครับสำหรับ เดอะบลูเบิร์ดนะฮะ ต่อไปนะครับเรามาดู 11 รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามแล้วก็ระบบการเล่นนะครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะฮะเจ้าบ้าน จะมาภายใต้ระบบ 4-3-3 เช่นเคยนะครับมีใครกันบ้างนะครับ ผู้รักษาประตูแน่นอนนะครับจะเป็นเคลเลเฮอร์นะครับกองหลังนะครับ4คนทางด้านซ้ายน่าจะเป็นโอกาสของคอสตัสซิมิการ์ดร็อบโบจะได้พักเซนเตอร์นะฮะ จะใช้อิบรอยแมกโกนาเต้จับคู่กับโจโกเมสนะฮะฉะนั้นเวอร์กิลฟานไนและ เจลมาติปจะได้พักนะครับส่วนขวาสุดนะครับหลังจากปล่อยเนโกวิลเลียมไปให้กับฟูลแลมยืมตัวและเทนนะครับก็คงจะได้พักอีกนะฮะก็น่าจะเป็นโอกาสของคอนเนอร์บลัสลีย์ดาวรุ่งนะฮะขึ้นมาประจำการทางฝั่งขวา ขยับมาที่ตรงกลางนะครับก็จะมีเจมส์มินเนอร์นะครับ ไทเลอร์มอร์ตันตรงกลางนะฮะแล้วก็ อเล็กออกเล็กชมเลนนะครับซึ่ง นัดที่แล้วยิงได้1ลูกใส่พาเลตจะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับ โดยเฮนโดอาจจะได้พักต่ออีกนะครับน่าจะเป็นโอกาสของไทเลอร์มอร์ตันที่ยืนตุดตรงกลางแทนที่ของฟาบิโยส่วนเจมส์มิลเนอร์นั้นจะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้อาจจะลาทีมแล้วนะฮะก็เลยต้องลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเป็นโอกาสของเขาในส่วนของแนวรุก3ประสานนะครับท่านผู้ชมก็จะมีเคอร์ติสโจนนะครับทางด้านซ้ายนะฮะแน่นอนน่าจะเป็นตัวจริงตรงกลางก็จะเป็นโรเบโตเฟอร์มิโนนะฮะแน่นอนนะครับจะได้เป็นตัวจริงฉะนั้นโจต้าจะได้พัก ส่วนทางด้านขวานะครับตำแหน่งของซาร่า ทาคุมิมินามิโนะก็พร้อมนะแต่ว่าน่าจะเป็นโอกาสของเคทกอร์ดอนก่อนเพราะว่ามินามิโนะไปเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็พาทีมชาติญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกแล้วนะฮะก็มีโอกาสสอดแทรกเหมือนกันแต่ทางสื่อมองว่าน่าจะเป็นเคทกอร์ดอนมากกว่านะครับนี่คือ line up ของลิเวอร์พูลครับภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับเรามาดูทางฝั่งของ The Blue Bird กันหน่อยคาร์ดิฟซิตี้ของกุนซือสตีฟมอริสันนะครับเป็นกุนซือหนุ่มเลยนะฮะในวัย 38 ปีโอ้เป็นน้องผมอีกครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูกันครับภายใต้ระบบ 3-5-2 นะฮะมีใครกันบ้างนะครับผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นดิลอนฟิลิปนะครับ กองหลัง3คนนะฮะทางด้านขวาก็จะเป็นเคอร์ติสเนลสันนะครับ ตรงกลางนะฮะก็จะเป็น เอเดนฟลินส์นะครับส่วนซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นมาร์คแม็กซ์กินเนสนะครับ ขยับมาที่ตรงกลางนะฮะทางด้านขวาเลยนะฮะก็จะใช้ เพอร์ลี่อิงส์นะฮะ ขยับเข้ามาตรงกลางนะครับก็จะเป็นทอมมี่ดอยนะครับ แล้วก็ ตรงกลางเลยนะฮะก็จะใช้มอลอนแพ็กนะฮะ ขนาบ ข้าง ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นโจลัชนะฮะ ส่วนอีกคนนึงยืนอยู่ซ้ายสุดเลยนะฮะนั่นก็เป็นโจเอลบูการนะฮะ แนวรุกของพวกเขานะครับใช้กองหน้าคู่นะฮะก็จะมีทางด้านขวาจะเป็น อูเซ่อิกเปซูนะครับ อูเซ่อิกเปซูแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็น จอร์แดนฮูกิลส์นะครับ ถ้าหากแอดมินอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ติดตามฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพเท่าไหร่นะครับก็เลยอาจจะมีติดๆขัดๆกันบ้างนะครับนี่คือ line up ของทางฝั่งของคาร์ดิฟซิตี้นะครับภายใต้ระบบ 3-5-2 ของกุนซือสตีฟมอริสันนะครับ นี่คือความพร้อมทั้ง2ทีมนะครับเราไปดูทาง เว็บไซต์นี้ครับ ให้ใครชนะนะครับ เว็บไซต์นี้ให้ลิเวอร์พูลชนะ 3-0 นะครับ เขาว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยก็บอกว่า ลิเวอร์พูลนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะที่แอนฟิลด์ตั้งแต่ เดือนมีนาคมในปี 2021 นะครับโหดมากนะครับ แล้วก็น่าจะสามารถรักษา ผลการแข่งขันที่ไม่แพ้ใครต่อไปที่แอนฟิลด์นะครับที่จะมาเจอกับคาร์ดิฟซิตี้นะครับส่วนคาร์ดิฟซิตี้เองนะฮะพวกเขาเนี่ยล่าสุด เอาชนะบาร์นสลีย์มาได้ 1-0 นะครับในกลางสัปดาห์เป็นบอลลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับพกความมั่นใจมานะครับแต่ว่าก็มีความกังวลอยู่บ้างนะครับเพราะว่า ทางฝั่งของคาร์ดิฟซิตี้นี่ต้องหนีการตกชั้นนะครับแต่พวกเขาก็ประกาศออกมานะครับว่า จะเก็บเกี่ยว เรื่องของประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดในการลงเล่นที่แอนฟิลด์นะครับแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นนะฮะที่ได้มาเจอกับลิเวอร์พูลในรอบ 4 ของ FA คัพนะครับจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยกุนซือสตีฟมอริสันนะครับบอกกล่าวมานะครับฉะนั้นตัวนี้สื่อให้ชนะ 3-0 นะครับก็คงมองว่า ลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวแอดมินนะครับ แอดมินมองดูแล้วนะฮะนัดนี้นะครับจะเป็นการ มองจากจุดไหนเนี่ยคาร์ดิฟซิตี้ก็ไม่สามารถที่จะ ต่อกรกับเราได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเห็นระบบการเล่น 3-5-2 ของคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยจริงๆยืนหลัง3ตัวเนี่ยพอเล่นไปเล่นมาเป็นกองหลัง5ตัวแน่นอนนะครับ ก็เข้าสู่เหมือนเดิมรถบัสนั่นเองนะครับฉะนั้นมองที่ลูกแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลจะ ยิงได้ตอนไหนนะครับถ้าหากยิงในครึ่งแรกมีสิทธิ์ไหลไปถึง ชนะ 3-0 นะครับเกม0เลยนะครับเพราะมองดูแล้วเนี่ยคาร์ดิฟซิตี้เนี่ย คงมาอย่างที่กุนซือเขาบอกแหละว่าจะขอเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆความทรงจำและประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะครับเพราะตัวเขาก็มองว่าไม่มีทางชนะลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับมีสติกับมันเพราะว่าเป็นฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพเนี่ยแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เยอะนะฮะฉะนั้นผมก็มองว่าลิเวอร์พูลไม่ผลีผลามหรอกแล้วก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่จะครอบครองบอลได้อย่างเหนือกว่าแบบเบ็ดเสร็จนะครับโดยเฉพาะการเปิดตัวหลุยส์ดีอาร์ตนะครับจะมี โมเมนตัมหรือว่า passion ที่ลิเวอร์พูลจะ เล่นอย่างเหนือกว่าเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยนะครับมีผู้ชมด้วยนะครับโดยนักเตะที่ส่งลงมาเนี่ย ทั้งเคทกอร์ดอน เฟอร์มิโน่นะครับ เชมเบอร์เลนเนี่ยอยากโชว์ของนะพูดง่ายๆนะครับฉะนั้นนัดนี้เนี่ยก็เป็นอีกนัดที่ลิเวอร์พูลบุก one way นะครับครอบครองบอลเหนือกว่าเกิน 60-70% เลยนะครับแล้วมองว่า ในเรื่องของลูกแรกถ้ามาเร็วปุ๊บไหลนะครับแต่ถ้าคาร์ดิฟนำไปก่อนก็ยังจะต้องเสร็จลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับยังไงลิเวอร์พูลก็ เอาชนะไปได้ โดยแอดมินคิดว่าคงไม่ใช่งานยากมากนักนะครับกับฟอร์มการเล่นตอนนี้และได้พักกันอย่างเต็มที่มานะครับในพักเบรกทีมชาตินะครับฉะนั้นลิเวอร์พูลจะใช้ความที่เป็นทีมที่น่ากลัวในเรื่องของการทำเกมรุกทั่วทุกพื้นที่ของสนามฟุตบอลนะครับและอย่างหนึ่งตัวนักเตะอยากจะโชว์ฟอร์มเหลือเกินนะครับฉะนั้นมองเลยว่า 3-0 น่าจะมีนะครับสำหรับแอดมินนะครับให้ลิเวอร์พูลชนะ 3-0 เหมือนกับทางด้านเว็บไซต์นี้นะฮะที่ให้ลิเวอร์พูลชนะ 3-0 นะครับลิเวอร์พูล win ราคาที่เมืองนอกไหลไปค่อนข้างเยอะแล้วด้วยนะฮะแล้วแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกกันคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็มาชมคลิปไฮไลท์หลังจบเกมนะครับมีแน่นอนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กราบสวัสดีครับ